อ่ะมาดูหัวข้อ 22.4 เป็นหัวข้อใหม่ละ แต่ว่าจริงๆแล้วมีความคล้ายคลึงกับหัวข้อ 22.3 เดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ทุกสูตรเหมือนเดิม เราก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ตัวนี้คือตัว R นะครับตัว R ตัวนี้คือตัว C ตัวนี้คือตัว L ตามภาพในชีตน้อง คราวนี้เนี่ยตัวนี้คือแหล่งกำเนิด โอเคไหม แหล่งกำเนิดมันก็จะปล่อยกระแสนะครับออกไปสมมติว่าตั้งชื่อว่า I <coughs> I แล้วจากนั้นเนี่ย I มันก็มาจ่อตรงนี้ละเป็น I จากนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นจุดรอยต่อที่จะแยกเป็น 3 ทาง จากนั้นกระแสก็จะแยกไหลนะครับ มันก็จะไหลไปที่ตัว R ก็ตั้งชื่อว่า IR โอเคนะ ไหลไปที่ตัว C นะครับ ก็ตั้งชื่อว่า IC พอไหลไปที่ตัว L ก็ตั้งชื่อว่า IL
L
โอเค ก็มันไปทางไหนก็ I ตัวนั้นแหละนะครับ คราวนี้เนี่ยตามกฎของโอห์มก็จะได้ว่าเมื่อกระแสเจอกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต้องเกิดความต่างศักย์ขึ้นมา โอเค ดังนั้นตัวนี้ก็จะเกิดความต่างศักย์ที่ตัว R ก็คือเป็น VR นะ ที่ตัว C ก็เป็น V อะไร
VC
VC ที่ตัว L ก็เป็น V อะไร
VL
VL เนาะ ปกติพี่จะเขียนแล้วก็เขียนคล่อมๆนะ แต่ตอนนี้ก็คือเขียนง่ายๆแล้วกันให้รู้กันว่าอ่ะมี I มีอุปกรณ์นะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นโอห์มได้เนี่ยก็จะกลายเป็น V V ใคร V มันนะอ่ะโอเคนะ
ครับ
ต่อไปคราวนี้เนี่ยวงจรขนาน concept นะครับที่พี่เขียนไว้ใน sheet concept ขนานเนี่ยพี่มักจะเขียนแบบล้อเลียนนิดนึงคำว่าขนานเนี่ยขนานขอไข่เนี่ย พี่ก็บอกว่าตัวนี้มันคล้ายตัวอะไร
V
แล้ววงจรขนานเนี่ย V เท่ากัน V เท่ากันหมายความว่าอะไร หมายความว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความต่างศักย์ไฟฟ้ารวมนะครับ กี่โวลต์แล้วก็กี่เฮิร์ตซ์ว่าไป โอเค จะเขียนแบบไหนก็ได้นะครับ เราก็เขียนว่าตัวนี้ก็คือ V รวม V รวม ดังนั้นเมื่อ V เท่ากันแปลว่าอะไร concept ที่เราต้องได้ก่อนหลักๆ ก็คือต้องตั้งว่า V รวมเท่ากับ V ของ R เท่ากับ V ของ
เท่ากับ V ของ C
R ของ C เท่ากับ V ของอะไร
L
V ของ L การเท่ากันเนี่ยยังคง concept เดิมเหมือนตัว I ในวงจรกระแสตรงก็คือต้องเท่ากันทั้งขนาดและทิศทาง
ค่ะ
โอเคไหมครับ คราวนี้เราก็มาดูแผนภาพ phasor กันว่าแผนภาพ phasor ของแต่ละอุปกรณ์นั้นเป็นอย่างไร ซึ่ง concept ของมันก็เหมือนเดิมก็คือว่า ถ้าเราจะพิจารณาที่ตัว R ก่อนแล้วกัน น้องต้องรู้ว่า VR กับ IR เนี่ย phase มันทับกัน โอเคไหมมันทับกัน ดังนั้นถ้าเกิดพี่เขียนนะครับ พี่เขียนอย่างนี้ดูนะครับพี่เขียนว่าตรงนี้ก็คือ VR แปลว่าตัว I ถ้า I ใช้ชอล์กสีแดงนะครับ ก็ต้องไปทางเดียวกับ V
ใช่ครับ
ก็เป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น IR โอเค ต่อไปถ้าพี่มองที่ตัว C บ้าง ตัว C เนี่ยถ้าเกิดพี่เขียน V ไปทางขวา ทางขวานะครับ ซึ่งพี่พยายามให้ V ตัวนี้กับตัวนี้เท่ากัน นี่คือ VC พี่พยายามให้เท่ากันเพราะว่า VC กับ VR เป็นไงกัน
เท่ากัน
เท่ากันก็เลยให้ไปทางเดียวกันและเท่ากันด้วย เพื่อยืนยันว่าวงจรขนานมันต้องเท่ากันทั้งขนาดและทิศทาง เพราะพี่เขียน VR ไปทางขวา ซึ่งบังเอิญพี่ลากไปขวา พี่เลยต้องบังคับให้ VC ไปขวาด้วย โอเคไหม จากนั้นพี่เลยถามว่าถ้า VC ไปขวาเนี่ย IC ซึ่งเรารู้ว่า V มันตาม I หรือว่า I มันนำ V อยู่ใช่ไหมแปลว่าพี่เลยอยากรู้ว่ากระแส I นะครับ ซึ่งจะใช้ชอล์กสีฟ้าเนี่ยไปทางไหน
ขึ้นข้างบน
ขึ้นข้างบนถูกต้อง นี่ก็คือเป็น I นะ เป็น IC จากนั้นพี่ก็ทำคล้ายๆเดิมของตัว L บ้าง พี่ก็ลากตัว V ไปทางขวาก่อนนะครับ ยาวประมาณกันนะฮะ นี่ก็คือ VL จากนั้นพี่เลยถามว่าแล้ว IL จะไปไหน
IL ลงล่าง
ลงล่างถูกต้อง IL ลงล่างส่วนลงประมาณนี้ ที่ IL โอเค เข้าใจนะ เพื่อยืนยันว่า 3 ภาพนี้ยังคงยืนยันในคอนเซปต์ว่าวงจรขนาน V ต้องเท่ากันทั้งขนาดและทิศทาง โอเค
ครับ
เดี๋ยวพี่จะนำรูปมารวมกัน การนำรูปมารวมกันก็คือว่าพี่ส่ายก็จะเขียนนะครับไปทางนี้ แล้วจะตั้งชื่อตัวนี้ว่า V รวมก็ได้ VR ก็ถูก VL ก็ยังใช่อยู่และ V ล่ะ VC ใช่ไหม เพราะมันต้องเท่ากันทั้งขนาดและทิศทาง นั้นพี่จะเอาเวกเตอร์สีแดง สีน้ำเงิน และสีเหลืองมาเขียนลงในนี้ อ้าวสีแดงไปซ้ายขวา
สีแดงไปขวา
ไปขวา โอเค สีแดงไปขวาก็เลยเขียนอย่างนี้ สีแดงไปขวา นะฮะ นี่คือตัว IR อ่ะ สีน้ำเงินครับ
ขึ้นบน
ขึ้นบนนะครับ น้ำเงินขึ้นบน ประมาณนี้นะ นี่คือเป็น IC โอเค ต่อไป IL ลงล่าง อย่างนี้ IL สมมุตินะฮะ IL โอเค พอน้องได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับ พี่ก็เลยอยากจะให้ดูเวกเตอร์แค่ของตัว I น้องทำคล้ายๆเดิมของวงจรอนุกรมว่าเวลาเราจะหาเวกเตอร์ลัพธ์ของสีน้ำเงิน สีเหลืองและสีแดง คือรวมมันเข้าด้วยกันน่ะ น้องต้องรวมเวกเตอร์ที่มีทิศตรงกันข้ามก่อนก็คือสีเหลืองกับสีส้ม สีน้ำเงิน ถูกไหมฮะก็จะกลายว่าหักล้างกัน
ใช่ครับ
สมมติข้างบนชนะ โอเค เราก็ได้แบบนี้ สมมุตินะ เป็นอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น I C ลบ I อะไร
IC ลบ
IL แต่ถ้าเป็นวงจรอนุกรมจะกลายเป็น V ใช่ไหม โอเค ต่อ จากนั้นสีแดงของเราก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือ IR ตอนนี้น้องรวมได้จาก 3 เหลือ 2 ละ น้องต้องรวมอีกทีหนึ่งรวมอีกทีหนึ่งน้องก็ใช้หลักการของรูปขนานถูกไหม เดี๋ยวพี่ลบเลย <coughs> นี่เป็น I C ลบ IL โอเค ดังนั้นถ้าน้องจะหาเวกเตอร์ลัพธ์โดยการรวมก็คือต้องสร้างรูปขนานนะครับ สร้างรูปขนาน แล้วจากจุดรวมตูดพุ่งไปจุดตัดนะครับ <coughs> ผมใช้สีเขียวนะ ตรงนี้ลากไป โอเค ตรงนี้ก็จะกลายเป็น I ลับ I เฉยๆ แล้วน้องก็อาศัยเรื่องของพีทาโกรัสอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้ว่าดูนะครับ สามเหลี่ยมมุมฉากตัวเนี้ย แปลว่าความสัมพันธ์ของด้านสีแดงกับด้านนี้กับสีเขียวต้องสัมพันธ์กันถูกไหม
ถูกครับ
แปลว่าถ้าน้องเอาสีเขียวกำลังสองก็จะได้เท่ากับสีแดงกำลังสองถูกไหม ก็คือ IR IR กำลังสองบวกกับ
I C
ใช่กำลังสองด้วย แต่เนื่องจากว่าเพื่อต้องการจัดรูปสูตรให้เหมือนกับของอันนู้นที่แล้ว เราก็เลยยอมให้เอา L ขึ้นก่อนได้ เพราะว่ามันถูกยกกำลังสองใครลบใครก็มีความหมายเท่ากัน ถูกไหมครับ
ครับ
โอเค ก็เลยกลายเป็นกับกลายเป็น I
L ลบ IC
IL ลบ I อะไร IC
กำลังสอง
ซึ่งน้อง R กำลังสองซึ่งกำลังสองตรงนี้มันทำให้ตรงนี้สลับกันได้
ครับ
แต่เราสลับเพื่ออะไรต้องรู้นะ สลับเพื่อมันไปคล้าย โอเค จากนั้นถ้าเกิดน้องต้องการที่จะได้ I อย่างเดียวนะครับ น้องก็แค่ถอดอะไรถอด
ถอดรูท
root โอเค เราก็เลยได้สูตรนะครับว่า สูตรว่าในวงจรพี่เขียนนี้แล้วกัน ในวงจรขนานก็จะได้ว่า I รวม
เท่ากับ square root รากที่สอง
เท่ากับรากอะไรครับ R รากที่ 2 ของ I อะไร
IR กำลังสองบวกกับ
IR กำลังสองบวกกับ
I
IL ลบ
L กับ IC
IC ทั้งหมดกำลัง
สอง
โอเค ได้สูตรแล้ว โอเค จากนั้นเราก็จะทำการเล่นแร่แปรธาตุนิดนึงนะฮะ มาดูกัน เนื่องจากว่าวงจรนี้เนี่ยอะไรเท่ากันครับ วงจรขนาน
V
V เท่ากัน เราก็เลยใช้หลักการคือหารด้วย V กำลังสองตลอด คล้ายๆกับวงจรอนุกรมที่พี่สายพิสูจน์ไปพี่สายหารด้วย I กำลังสองแต่วงจรขนานเนื่องจาก V เท่ากันก็เลยหารด้วย V กำลังสองดังนั้นพี่ก็เลยเอา V กำลังสองหารทุกคน แต่เนื่องจากว่า V ของ R กับ V ของ L V ของ C มันเท่ากันถูกไหมแล้ว V รวมก็เท่ากันนั้นตรงนี้ก็เลยตั้งหารเป็น V รวมกำลังสองของตัว R ก็เลยแยกเป็น VR กำลังอะไร
กำลังสอง
กำลังสองซึ่ง VR กับ V มันเท่ากันนะ จากตรงนี้เห็นไหมครับ
ใช่
VR กับ V เท่ากันโอเค แล้วตรงนี้พี่สายก็แยกหารแล้วก็ส่งเข้าไปในข้างในเลย ก็จะกลายเป็น V อะไรบ้างครับ VL กับ
VC
VC โอเคไหมเข้าใจนะ พองี้ปุ๊บเนี่ยน้องดูดีว่า โอห์มก็บอกว่า V เท่ากับ IR V เนี่ยนะครับเท่ากับ IR แต่ที่น้องเห็นอยู่มันคือ I ส่วน V
ใช่ครับ
ถ้าน้องดูจากสมการนี้เนี่ย ถ้า I จะหาร V เนี่ยย้าย V มาหารตรงนี้ย้ายข้ามไปเป็นอะไรครับ1ส่วนใช่ครับใช่1ส่วน R ก็แปลว่ามันก็อาจจะผิดไปจากที่คิดนิดหนึ่งก็คือว่าแทนที่จะกลายเป็นความต้านทานของนี้ก็กลายเป็น1ส่วน
มีส่วนแทรก
1ส่วน z ถูกต้อง โอเค ต้องเป็น1ส่วน z โอเคนะ แล้วมียกอะไรด้วยยกกำลังสองโอเคนะครับ1ส่วน
กำลังสอง
z กำลังสอง โอเค จากนั้นตัวนี้เนี่ยของ R นะฮะ น้องว่าจะกลายเป็นอะไรอ่ะ จะกลายเป็น R หรือ1 ส่วน R
หนึ่งส่วน R
ต้อง1ส่วน R ถูกต้อง
กำลังสอง
ก็จะกลายเป็น1ส่วน R กำลังสอง
โอ้โห
โอเค ตัวนี้ก็เดาได้แล้วนะ ก็เป็นอะไรครับ1 ส่วน
หนึ่งส่วน
1ส่วน XL
R XL
ลบกับ 1 ส่วน
ลบกับหนึ่งส่วน XC
เมื่อกี้ตอบผิดไหมครับ1ส่วน L ผิดเนาะ
ผิดครับ
โอเคครับ อย่างนี้ แล้วจากนั้นพอน้อง จัดการกำลังสองตัวนี้ก็ต้องใส่รูทฝั่งนี้ ก็เลยได้กลายเป็นสูตรที่น้องจะต้องจดจำกันให้ได้นะครับว่าสูตรของมันก็คือ1ส่วน z เท่ากับรากอะไร รากที่2นะครับ แล้วก็เป็น1ส่วนอะไร1ส่วน r กำลัง2น้องจะกำลัง2ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งในชีทพี่กำลัง2ตรงนี้ โอเคป่ะ โอเค เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน บวกกับ1ส่วน XL ลบกับ1ส่วน XC กำลัง2เนี่ยเรียบร้อยก็คือได้สูตรมาละ จากนั้นก็เหลืออีกตัวหนึ่งที่เราต้องพิสูจน์ต่อก็คือเรื่องของตัวประกอบกำลัง ตัวประกอบกำลังเนี่ยพี่ส่ายสอนไปว่าตัวประกอบกำลังก็คือ power factor เนี่ยนะครับ มันมีค่าเท่ากับ cos อะไร
Cos
cos phase ถูกไหมฮะ เฟสตัวนี้คือมุมระหว่าง V กับ I เคยพูดไปแล้วนะฮะ คราวนี้เนี่ยน้องดูภาพนี้อีกครั้งหนึ่ง ภาพนี้ก็หมายความว่า จาก ของเดิมเนี่ยนะครับ phasor ตรงนี้เนี่ย สีขาวพี่ใส่ไปแล้วนะ โอเค ตัวนี้คือตัวอะไร V ไหม
V
ตัว V โอเคนะ V แล้วสีเขียวคือ I แปลว่าที่เรากำลังจะทำก็คือว่าตัวนี้ก็คือ V แล้วก็สีเขียวคือ I มันก็จะเกิดมุมนี้คือมุมเฟสขึ้นมา โอเค และให้น้องกลับมาดูรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่ทำเหมือนอนุกรมเลยนะ ถ้าใครจำ step ได้ทำเหมือนกันเลยพูดลำดับขั้นตอนคล้ายๆกัน
ครับ
ก็มาดูตรงนี้ก็จะเกิดว่าตรงนี้ก็คือมุมเฟส มุมเฟส ตรงนี้มุมเฟส ก็ดูสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ ก็จะเห็นว่าด้านนี้คือด้านชิด ชิดก็คือสีแดง IR ใช่ไหมด้านนี้ก็คือฉากก็คือ I แล้วว่าตัว cos เนี่ยก็คือเอาอะไร ชิดฉากคือ IR
IR ส่วน I
ส่วนด้วย I ถูกไหม
ครับ
IR ส่วนด้วย I โอเค แล้วถ้าน้องจำได้ตอนที่พิสูจน์ไป ในวงจรอนุกรมเนี่ยครับพี่มีการหารด้วย อันนี้เนี่ยพี่ต้องหารด้วยตัวที่เท่ากันอะอะไรเท่ากันครับวงจรขนาน V เท่ากันพี่เลยหารด้วย
V
V หารด้วย V โอเค IR หารด้วย V คิดดีๆได้อะไร ไม่ใช่ได้ R นะครับ
ได้ Z
IR หารด้วย V IR หารด้วย V ได้ Z ผิดแล้ว เพราะ IR ไม่เป็น
R
Z หรอก
V
No
ได้หนึ่ง
เห็นอยู่ตรงนี้ จะให้ด่าไหมตอบแบบไม่คิด
หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน
เคยตอบแล้วนี่ IR หารด้วย V ถูกไหมแล้ว V ตัวนี้คือ VR ก็ได้ เพราะ V ก็คือ VR ทำไม V ได้กับ VR
ก็ V มันเท่ากัน
มันเท่ากันหมด
ก็มันเท่ากันไง โอเค ดังนั้นพี่เขียนให้เอา IR หารด้วย VR
ได้หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน
ต้อง1ส่วน R ดิ1ส่วน R แล้วเอา I รวมหารด้วย V รวม1ส่วน I 1ส่วน Z เป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน
Z ส่วน R
Z ส่วน R มันต่างกับอนุกรมไหม
ต่าง
อนุกรมคืออะไร
R ส่วน Z
โอเคปะ กลับกัน
ครับ
โอเค นี่คือการพิสูจน์ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปทำโจทย์กัน อ่ะเด็กๆครับ มาดูต่อ แบบฝึกหัดเสริมทักษะ ให้วงจรมาตามรูปเลย เป็นวงจรขนานนะครับ ต่อขนานกัน นี่คือถ้าใครเรียนไฟฟ้ากระแสตรงมาก็ดูออกว่าขนานกัน คราวนี้เขาถามหาความต้านทานรวมเชิงซ้อนก็คือหาตัว Z โอเค ก็แปลว่าเราต้องหาตัว XL ก่อน อันนี้คือเฮนรี่นะฮะพายเฮนรี่ ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้เป็นฟารัดเนาะ4เป็นฟารัด1ส่วนพายฟารัดดังนั้นเราก็มาหากันก่อนอ่ะ ใครที่ไม่เคยรู้ก็มารู้อีกทีแล้วกันว่าถ้าเราจะหา XL นะครับ มันก็ต้องเอาโอเมก้า
L
คูณ L ถูกไหมโอเค ส่วนโอเมก้าเนี่ยไม่ได้บอกแต่บอกความถี่มาให้ ก็แปลว่าต้องแทนโอเมก้าด้วย2อะไร
2พาย
2 พาย f ถูกไหมครับ แล้ว f ของเราคือ 50 นะฮะ แล้วก็ คูณกับ L เดี๋ยวนะ L พี่สลับนิดนึงนะ L เป็น ของ L เนี่ย1ส่วนพายน้องแก้พี่ด้วยนะ เป็น1ส่วนพายนะครับพายไม่ใช่ ต้องเป็น1ส่วนพาย โอเค1ส่วนพาย ก็แทนค่าไปก็คือ1ส่วนพาย
ครับ
อ่ะมาตัดกันเรียบร้อยแล้วล่ะ
ได้100
100โอเค100นะ100โอห์ม จากนั้นน้องก็ไปหาตัว XC บ้าง XC ก็มีสูตรของมันก็คือ1ส่วน
หนึ่งส่วนโอเมก้า
โอเมก้า C ถูกต้อง โอเมก้าต้องแทนค่าอีก2 pi f เหมือนเดิมนะฮะก็เป็น1ส่วนนะครับ2 pi f f ก็คือ50แล้วคูณด้วย c ก็คือ1ส่วนพาย
พายหลักพาย
พายจะพายอีกละ
หนึ่งส่วนร้อย
1ส่วนร้อยนะครับ1ส่วนร้อยเหมือนพี่จะพิมพ์โจทย์ตกละก็ ตัวนี้เป็นไมโครนะครับไมโครฟารัดน้องแก้พี่ด้วยนะเป็นไมโครฟารัด เดี๋ยวมันจะ คือต้องการจะให้มันตัดกันได้ นั้นไมโคร ก็คูณด้วย10ลบ6โอเค นี้ <coughs> อ่ะ พายตัดพาย นะครับพายตัดพาย
เหลือ10กำลังสี่
เหลือ10กำลังเท่าไหร่
ลบสี่ขึ้นมามันจะเป็น1กำลังสี่
เป็น10กำลังลบ4โอเค เดี๋ยวนะ
10กำลังสี่
10กำลัง4ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขอแก้นิดนึงโจทย์พอดีพี่
ใช่
คือใจจริงอย่างมันตัดกันได้พอพี่อยากมันเหลือ100แก้เป็น500นะครับตรงนี้ แก้เป็น500เลย คืออยากมันตัดกันได้ ถ้าตรงนี้เป็น500ใส่500เข้าไปปุ๊บตัวนี้กลายเป็นอะไรพันเนาะ
1,000
1,000ตัวนี้เป็น500 2คูณ500ได้1,100ใช่ไหม10กำลัง6ส่งไปด้านบน ตัดกับพันข้างล่างก็เหลือ1,100โอเคนะ หรือตั้งใจมันเป็นอย่างนี้ โอเค คราวนี้เราจะหา z นะครับ เราก็ตั้งสูตร z 1ส่วน z เท่ากับ square root นะ
หนึ่งส่วน r กำลังสอง
1 ส่วน r ใช่ไหม r 1ส่วน5กำลัง2บวกกับ1ส่วน xl คือ 1,000 ลบกับ1 ส่วน xc ก็อีก1,000
กับหนึ่ง หมดกำลังสอง
กำลัง 2นี่ตัดกันไหม
ตัด
ตัดกันปุ๊บเนี่ยก็ถอดรูทตัวนี้เลย ก็ได้1ส่วน z เท่ากับ1ส่วน5 z เท่าไหร่ z เท่ากับ5ถูกต้อง ก็ได้คำตอบของคำถามแรกนะครับ z เท่ากับ5คำถามที่2ก็ถามว่า ให้เราหากระแสไฟฟ้ายังผล น้องก็ตั้งสูตรมาว่า
I R M
I เท่ากับ
S
อะไรส่วนอะไรนะ
V
V
ส่วน Z
ส่วน Z ถูกต้อง V ส่วน Z เป็นการหากระแสของวงจร คราวนี้น้องแทนค่า V ด้วยอะไร ถ้าน้องแทนค่า V ด้วย 10 แล้วหารด้วย Z ก็คือ 5 น้องต้องเข้าใจว่า 10 ตัวนี้เป็นค่ายังผลหรือค่าสูงสุด จำสไตล์การเขียนได้ไหมที่พี่เขียน
ค่ายังผล
ค่ายังผลถูกต้อง
ค่าผลครับ
เพราะพี่บอกว่าถ้าเขียนอย่างนี้ค่ายังผล
ใช่
นั้นมันคือค่ายังผลว่า 10 ตัวนี้คือ RMS ถ้า 10 คือ RMS แปลว่า I ที่น้องจะได้ก็ต้องเป็น RMS ด้วย
R S
นั้นตอบเท่าไหร่ครับ 2 แอมแปร์ แต่ข้อสอบก็ถามต่อว่าให้หา imax แล้วน้องจะหา imax ได้ยังไงถ้าน้องรู้ค่า RMS
คูณรูท คูณรูทสอง
root 2ถูกต้อง
สอง
root 2คูณกับ IRMS นี่คือสูตรของมันนะครับ ก็คูณเข้าไปก็จะกลายเป็น2 รูทอะไร
สองรูทสอง
2 root 2 แอมแปร์
2 แอมแปร์
โอเคตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละ เนี่ยพี่ขึ้นสูตรได้หมดเลยนะ ทุกอย่างมีสูตรหมดเลย เนี่ย XL ตามสูตรนี้ XC ตามสูตรนี้นะครับ Z หาตามสูตรนี้ หา I ตามสูตรนี้ ได้ค่าอะไรมาคิดก่อนว่า V ตัวนี้คือ V อะไร มัน RMS ก็แปลว่า I ต้องเป็น RMS จะหา max ตามสูตรนี้ นี่คือสูตร เนี่ยที่ดอกจันเนี่ยที่ติ๊กถูกเนี่ยนี่สูตร นี่สูตรนะครับ นี่สูตร อันนี้ก็เป็นสูตร อันนี้ก็เป็นสูตร เนี่ยนับแล้วได้ตั้ง5สูตร นั้นการที่ใครที่เพิ่งเข้ามาเรียนแล้วรู้สึกว่าแม่งเยอะก็สมควร เยอะครับ เพราะมันสูตรล้วนๆ โอเคนะ จากนั้น ตัวประกอบกำลัง cos phase ในวงจรขนานนะสูตรว่าไงครับ R ส่วน Z หรือ Z ส่วน R
Z ส่วน
Z ส่วน R
Z ส่วน R นะครับ Z ส่วน R เราก็แทนค่า Z ของเราคือเลข5ใช่ไหมเลข5แล้ว R เราคือเลขอะไรด้วย
10ไม่ใช่แล้ว
R เท่าไหร่
R 5
R 5แปลว่าตัวประกอบกำลังได้เลขอะไร เลข1เลข1นี่ถือว่าสูงสุดแล้วนะฮะถือว่าสูงสุดมากเลยนะฮะในวงจรไฟฟ้าถ้าเกิดว่าค่าตัวประกอบกำลังเท่ากับ1เนี่ยสูงสุดละ <coughs> โอเคอ่ะก็ จบไปคราวนี้พี่จะให้ดูต่อ ข้อที่2ข้อที่2จากโจทย์วงจรไฟฟ้าประกอบด้วยตัวต้านทานตัวเหนี่ยวนำตัวเก็บประจุมีครบ3ตัวนะครับ ต่อแก้หน่อยนะฮะไม่ใช่อนุกรมนะฮะขนานครับ แม่งผิดเยอะก๊อปมานะฮะ ขนานนะครับแก้ด้วยขนาน หากนำแอมมิเตอร์ไปวัดคำว่าวัดสำคัญนะฮะคำว่าวัดสำคัญมาก ไปวัดที่แต่ละตัวเลยนะฮะ มี R มี L มี C วัดได้8 8คือใคร
8คือ R
I อะไร IR ถูกไหมครับเท่ากับ8ต่อไปไปวัดได้อีกก็คือ12คือ I อะไร
IL
IL และสุดท้ายก็คือ IC เท่าไหร่ครับ
IC 12เอ้ย6
6ครับโอเค จากนั้นคำถามถามว่าอยากทราบว่าหากนำแอมมิเตอร์ไปวัดที่แหล่งกำเนิดจะอ่านค่าได้เท่าไหร่ หาอะไรครับ
IRMS
อะไรครับ
IRMS
IRMS ถูกต้องก็คือ I รวม ต้องตอบว่า I รวมก่อน I รวมก่อนแล้วพี่ก็ถามว่าเป็น I รวมแบบ RMS หรือ I max
RMS
ทำไมเป็น RMS ครับ
เขาบอกว่าวัดได้
ถูกต้องใช่ถูกต้องนั้นเราก็เข้าสูตรเลยมันมีสูตรอยู่แล้วนี่เมื่อกี้บอกแล้วสูตรก็คือรากที่2ก็เอา IR กำลัง2บวกกับ IL ลบ IC กำลัง2ก็แทนค่าได้เลย IR ก็คือ8กำลัง2บวกกับ IL คือ12ลบกับอันนี้6กำลัง2ได้10ไหม ได้มาเท่ากับ10แอมแปร์โอเค ซึ่ง10แอมแปร์ตัวนี้ก็คือค่าอะไร RMS เพราะว่าเราใช้องค์ประกอบของ IR ก็ RMS ไปวัดมาได้ IL วัดไป IC วัดได้ก็ RMS ผลลัพธ์ต้องเป็น RMS ด้วย นะครับ ก็จบไป ดูข้อสอบแข่งขันที่มีอยู่ข้อเดียวนะฮะแล้วโจทย์ข้อนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่เรียนแบบมาจาก ข้อ1เลยที่เมื่อกี้เสริมทักษะ
เขาแข่งขันที่มัน
น้องไปทำเองได้เลยเพราะเหมือนกันเลย
โอเคครับ
เหมือนกันเป๊ะเลย ทำตอนนี้เลยก็ได้เดี๋ยวมาเฉลยกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ เป็นไงได้เท่าไหร่ครับ
ได้หก
เท่าไหร่นะได้ไหม12 ส่วน 16
<laughs> ผมได้หกอ่ะพี่
เดี๋ยวนะ ได้ XC เท่าไหร่
XC ได้1,000ครับ
1,000 แล้ว XL
1,000เหมือนกัน
1,000 ก็แปลว่ามันต้องตัดกันหมด
หักล้างกันใช่
แล้วเหลือความต้านทาน Z ก็คือตัว R เลย
ใช่
ซึ่งได้ Z คือ2
Z คือ2ครับ
ใช่แล้วก็
V ให้มาแล้ว 12หาร2ก็เหลือ6
V คือ 12 หารกันก็ใช่ครับได้ 6
อ่ะตอบเลย12 ส่วน 16
มันยากไปไหมเหมือนเดิมเลยครับคิดเลขผิดหรือเปล่าตกลง ผิดตรงไหนครับ
เพื่อนอาจจะรวม R ผิดป่ะพี่
อะไรนะ ไปบวกอ๋อไปเอา XL XC ไปบวกกัน
ก็คือ900
เอาตัวอ๋อ
V สูตรหา XC
เดี๋ยวใจเย็นนะคือข้อนี้ ตัวละ2 น้องคิดดีๆนะ
R มันเป็น
ตอนแรกมัน
คือมันมี R 2ตัวขนานกันนะครับในวงจรอ่ะ
ครับ
R 2ตัวขนานกันน้องต้องขนาน R ก่อนเหลือ1โอห์มนะฮะ
ต้องขนาดกันก่อนเหรอ
ต้องขนานก่อนครับเพราะว่าต้องทำให้เหลือ R เดียว
อ๋อ
ใช่
คือมันเหมือนข้อที่พี่สอนไปเมื่อกี้แต่ว่าในภาพของน้องเนี่ยมันมี
แต่ว่ามัน
R 2ตัวขนานกัน
ใช่
น้องต้องยุบ R 2ตัวนี้ให้เหลือ R เดียวก่อน
มัน
R ขนานกันยุบยังไง ผลคูณหารผลบวกจำได้ไหม
ค่ะ
ผลคูณก็คือเอา2 คูณ2
มันได้หนึ่ง
2 คูณ2ได้4 หาร
ได้ 4บวกกันก็ได้4ก็เหลือ
ตัดกันเหลือ 1
เหลือหนึ่ง
1แปลว่าตัว R ตัวนี้คือ 1นั้นใครตอบ6ก็ผิดแล้วนะ
หนึ่ง มันต้องตอบ 12
โอเคครับต้องต่อ 12
ตอบ12 ครับ ต้องตอบ12นะฮะ
ตัว
ยุบ R 2ตัวนั้นให้เหลือ1ก่อนครับ
ผลคูณหารผลบวกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันเล่นเหมือนกันหารครึ่งได้เลย
อ่าโอเค